สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาลงหินคลุกครับมาเสริมหินคลุก เส้นนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มาปรับเกรดก่อน สงกรานต์ครับมาแค่ ปรับเกรดให้เขาสัญจรได้ แต่วันนี้ มา mix ปูดอัดครับ รู้สึกว่าบางครับตรงนี้เสริมหน่อย พ่อพ่อพ่อ ไปยาวเลย ก็ขอโทษ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มา ภาพสั่นครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่มีไม้กันสั่นครับ ก็เลยวิดีโอออกจากสั่นหน่อยครับ ก็เดี๋ยวก็จะปรับปรุงให้ครับ เสริมหินคลุกก่อน พ่อพ่อพ่อ ยกพอพอยกหมดยกหมด ตรงนี้ก็ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรครับตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรแล้วก็ กว้างห้าเมตร หนา หนาเท่าไหร่สิบเซนสิบห้าเซนครับ เอาเดี๋ยวหลังจะเดินจะไปเอารถเกรดนะครับ เอารถเกรดสตาร์ทไม่ติดครับก็เลยให้เขาอ้อมมา ชนกันชนมาทางนี้ เอา ทางนี้หน่อยเดี๋ยวโดนกันชน เออแตะนิดหน่อยโดนนิดหน่อยครับ เลย ไป เออเออเออ นิดหน่อยไปได้แล้วครับรถเกรดสตาร์ทไม่ติดครับ น่าจะ ไฟอ่อน เอาเสริมเที่ยวที่สอง เอาซีรีส์ห้าร้อย พอพอพอ พอพอ จัดเลย ยก ยกหน่อยยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อย อีกนิดนึง ยกอีกนิดนึง พอพอพอ ไป ไป ยกน้อย ไป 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 อ๋อหมดเลยหมดเลย เอา ร้อยเก้าสิบเมตร เสริมสองเที่ยวครับ โอเค หรั่งเกรดเดอร์ก็จะไปดูรถเกรดใหม่อีกรอบหนึ่งครับเป็นไรสตาร์ทไม่ติด เอา นี่ครับ เจอสาเหตุแล้วครับ น่าจะเป็นกับตัวนี้หรือเปล่า ดีนะ ที่ <laughs> มีอู่รถใกล้ๆ รู้จักยืมประแจเขามาถอดดาบได้ครับ ตัวน่าจะเป็นกับตัวนี้แหละ มัน มันหลวม มันขึ้นเกลือหรือเปล่า เนี่ยสายตัวนี้ครับ สายตัวนี้หลุด หลวม โอ้แบตมีแต่ฝุ่นเลย น้ำกรด น้ำกลั่นขาดหรือเปล่าเนาะ ถูหน่อยครับ ถู ถูให้มัน สัมผัสมันเยอะๆหน่อย อ่ะ ขออนุญาตใส่แบตก่อนครับ เอาใส่ขั้วเสร็จแล้วครับ ลองสตาร์ทดูก่อน จะติดโบ จะติดโบ <laughs> โอ้งานเข้าแต่เช้าเลยครับ อากาศก็ร้อน เอาติดไหม ดูสิ โอ้ หลงหน้าหลงหลังอีกแล้ว ลืมเปิดสวิตช์ตัดไฟครับ ตัดไฟไว้ นี่ สวิตช์ตัดไฟ รถเกรด ลืมเปิด ติดไหม ติดนะ เหงื่อแตกแล้ว เอ้า ไม่ติดครับ เป็นอะไรเนาะ อืม แบต ไฟอ่อนหรือเปล่า นุ่ม โอ้ งานเข้า เอา ผลสุดท้ายได้เอาแบตรถบดมาลองครับนี่ ดีนะ ที่รถบดจอดข้างๆตรงนั้นครับ โอ้ เอาซะหอบเลยครับ อยู่คนเดียวเลยครับ ติดไหมเคยดู จะติดหรือเปล่า งานเข้าแต่เช้าเลยครับ เอาดูสิ ติดไหม ป๊อก เอาไม่ติดเหมือนเดิมครับ เอาติดอะไรเนาะ เอา เดี๋ยว โทรหาทีมงานให้มาดูให้ก่อนครับ ว่าเป็นอะไร คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ